วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพรูปแบบอาหารคลีนนะครับ มีผู้จัดทำโดยนายพศวัต คุ้มฉาย สองคือนายธนาณัฐ จันทร์เครือยิ้ม
ครับผม
สามคือนายศิวัช อินทะศร
อินทศร
เริ่มจากแรกเลยนะครับ คืออ้าวอาหารคลีนคืออะไร อาหารคลีนนะครับ อาหารคลีนนะครับก็คืออาหารที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งด้วยสารเคมีต่างๆ หรือผ่านการแปรรูปน้อยที่สุดนั่นเอง อาหารเหล่านี้จะเป็นอาหารที่สดสะอาดไม่ผ่านกระบวนการหมักดองหรือปรุงรสใดๆ มากจนเกินไป เช่นเค็มจัดหรือหวานจัดเป็นต้น จะเห็นได้ว่าอาหารคลีนเป็นอาหารที่ผ่านขั้นตอนการปรุงแต่งมาน้อย หรือไม่ผ่านการปรุงแต่งเลยเน้นธรรมชาติของการของอาหารนั้นเป็นหลักอ่ะยกตัวอย่างอาหารคลีน เมนูเพื่อสุขภาพก็เช่น ขนมปังทูน่าแซนด์วิช ไข่คนบวกทูน่า ข้าวกล้องคลุกสับปะรดใส่อกไก่ ข้าวกล้องใส่ทูน่า ก๋วยเตี๋ยวหมี่ขาวกล้องต้มยำแห้ง
ข้าวกล้อง
ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาอ่านกันเอง หรือศึกษากันเอง เพราะว่าอันนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อ่านแต่ผมขอผ่านไปเลยเนาะอ้าวผมจะพูดต่อเลยความสำคัญและที่มาของปัญหาของการวิจัยของผมวันนี้ก็คือ การบริโภคอาหารนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการดำเนินชีวิตยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุสูงขึ้นเรื่อยๆนั้น จะให้ความสำคัญกับเรื่องการบริโภคอาหารมากที่สุดเป็นหลัก อาหารที่ผู้บริโภคทุกกลุ่มวัยรับประทานเข้าไปนั้นจะต้องมีคุณภาพและไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและยังต้องมีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนสมบูรณ์ ทั้งนี้เนื่องจากปัจจุบันผู้บริโภคให้ความสำคัญกับอาหารและสุขภาพมากขึ้น โดยทั่วโลกหันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพกันมากขึ้น เนื่องจากสุขภาพที่ดีส่งผลต่อการพัฒนาในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะด้านความคิดสติปัญญา การศึกษาหรือการทำงานการรักษาสุขภาพทำได้หลายทาง เช่น การออกกำลังกาย การตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการบริโภคอาหารตามหลักโภชนาการ ซึ่งในปัจจุบันผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆ ได้รับการวิจัยและพัฒนาให้มีความหลากหลายและตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้น ความสำคัญและที่มาของปัญหาการวิจัยก็คือ โรคอ้วนทำให้เป็นสาเหตุเจ็บป่วยได้ง่าย ทำให้โรคภัยต่างๆตามมา ความอ้วนสามารถทำให้เกิดโรคไม่ไม่ติดต่อเรื้อรังเข้ามาได้หลายโรคพร้อมกัน ได้แก่ไขมันภายในเลือดมีปริมาณมาก โรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน อัมพาต อัมพฤกษ์ โรคหัวใจ และยังเป็นต้นเหตุของโรคมะเร็ง โดยกองทุนวิจัยโรคมะเร็งโลก โดยคนอ้วนมีโอกาสเป็นโรคเหล่านี้มากกว่าปกติ สองถึงสาม เท่า ดังนั้นการดูแลร่างกายให้แข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นสิ่งสำคัญมาก และผู้บริโภคเริ่มให้ตระหนักถึงความสำคัญเพิ่มขึ้นในการดูแลตนเองให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอ วัตถุประสงค์นะครับของการศึกษาก็คือ เพื่อศึกษาพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพรูปแบบอาหารคลีน สอง เพื่อศึกษารูปแบบการดำเนินชีวิตที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพรูปแบบคลีน สาม เพื่อศึกษาลักษณะที่มีผลต่อพฤติกรรมการบริโภคอาหาร
กลุ่มตัวอย่างและประชากรนะครับ การวิจัยครั้งนี้มุ่งศึกษาพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพรูปแบบอาหารคลีน กลุ่มตัวอย่างวัยทำงานลักษณะกลุ่มบุคคลและรูปแบบการดำเนินชีวิตประกอบด้วยด้านกิจกรรม ความสนใจและความคิด ที่มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมผู้บริโภค อาหารเพื่อสุขภาพ รูปแบบอาหารคลีน ของกลุ่มวัยทำงานพบว่าผู้ตอบสนองส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง อายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ปี มีแบ่งเป็น สาม กลุ่มนะครับ หนึ่ง กลุ่มที่ไม่เคยรับประทานอาหาร สอง กลุ่มที่เคยรับประทานและไม่รับประทานต่อ สาม กลุ่มที่เคยรับประทานแล้วรับประทานต่อ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ผู้ตอบแบบสอบถามจะอยู่ในกลุ่มที่ไม่เคยรับประทานอาหาร ที่เคยรับประทานอาหาร ไม่รับประทานต่อนะครับ สาเหตุสาเหตุที่ไม่นิยมอาหารคลีน จะมีซึ่งแบ่งเป็นสามกลุ่มคือ หนึ่ง ปรุงทานเองที่บ้าน สอง ซื้อแบบพร้อมรับประทาน สาม ปรุงทานเองที่บ้านและซื้อพร้อมรับประทาน ซึ่งโดยส่วนใหญ่เลือกซื้อ เลือกที่จะซื้อแบบพร้อมรับประทานตามมาด้วยปรุงทานเองที่บ้านพร้อมแบบรับประทาน และสุดท้ายคือปรุงทานเองที่บ้าน ในส่วนกลุ่มผู้ที่ไม่เคยรับประทานอาหาร รับประทานที่สาเหตุไม่ว่าจะเป็นนิยมอาหารประเภทนี้ สาเหตุที่สาเหตุผลที่ไม่สนใจเพราะคิดว่าไม่อร่อย ในการวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยได้ตั้งความมุ่งความมุ่งหมายไว้ดังนี้ หนึ่ง ศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภค อาหารเพื่อสุขภาพของผู้บริโภค สอง เพื่อศึกษาลักษณะส่วนบุคคลที่มีผลต่อพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ ผู้บริโภคในกรุงเทพโดยจำแนกตามเพศอายุลักษณะการอยู่อาศัย ระดับการศึกษาอาชีพและรายได้เฉลี่ยต่อเดือน สาม เพื่อศึกษารูปแบบการดำเนินชีวิตที่มีผลต่อการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ ผลผลของการศึกษาวิจัย จากการศึกษาพบว่า รูปแบบการดำเนินชีวิตมีความไม่สัมพันธ์กับพฤติกรรมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ อาจเป็นไปได้ว่ารูปแบบการดำเนินชีวิตของคนในพิษณุโลกเป็นวิถีแบบคนเมือง ซึ่งมีความซับซ้อนหลากหลายและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผู้ประกอบการจึงคำนวณคำนึงถึงปัจจัยอื่นๆประกอบด้วย เช่น ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม การเมือง หรือเทคโนโลยี เป็นต้น ผู้ประกอบการมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคอาหารเพื่อสุขภาพได้ทราบถึงประโยชน์ของอาหารเพื่อสุขภาพ ให้ความสำคัญกับสุขภาพผ่านทางกลุ่มสังคมที่ทานอาหารเพื่อสุขภาพ ชี้ให้เห็นถึงสุขภาพทางกายหรือสุขภาพทางด้านจิตใจ เป้าเป้าหมายคือในการดำรงชีวิตและอาหารเพื่อสุขภาพเป็นอาหารที่มีประโยชน์ ให้สารอาหารครบห้าหมู่ สามารถป้องกันโรคได้ผ่านทางสื่อต่างๆ เช่น สื่อออนไลน์ นิตยสาร วิทยุ เป็นต้น ครับ
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ